ฉันมีคลิปอยู่อยากกับเธอ
ตั้งแต่วันจันทร์มาก็ยังทำไม่เสร็จเลยคลิปจะกินอะไรก็ไม่รู้ ตัดต่อก็ยังตัดต่อไม่เสร็จ
ซื้อเสื้อ ซื้อเสื้อไปฝากร้านช่วยไอ้น้ำมาหน่อยป้า
ลิซ่าน่ะนะลิซ่านางโพสต์อยู่
อืม
ลาลิซาลิลาลิซา
เสื้อ oversize อ่ะ
โพสต์ใส่
ซื้อไปฝากหลานหน่อย ป้าไม่ใส่หรอกที่สไตล์นี้
นางขาย นางขายตัวเท่าไหร่แม่
ตัว159 บาท สองตัว 300 ป้า
ระดับพี่กุ้งเนี่ยต้องแบรนด์เนมทั้งนั้นค่ะ
นะคะ
เพราะว่าเป็นเมียฝรั่ง
ซื้อไปฝากหลาน น้องน้อง
หลานมันไม่ค่อยแต่งตัวสไตล์นี้ มันสารมันแต่งตัวแบบว่า
อ้าปากกว้างมากเลย
แบบแต่งตัวเป็นสาวนะไป
อ๋อ
เที่ยวด้วยกันนี่คือแต่งตัวเป็นสาว
อันนี้ก็เสื้อวัยรุ่นนะที่ใส่เล่น
แล้วจะให้ฉันกินยังไงเองแม่
ใช่ใช่เห็นอยู่เห็นอยู่
อืม
เห็นนางโพสต์อยู่เห็นอยู่อะโพสต์ใช้
ดูช้อนมันไม่ค่อยสักที
นางใช้ตัวอันนี้ประจำทั้งช้อนคาวช้อนหวานใช้ร่วมกัน
<laughs> ก็มันเป็นช้อนของหนูอ่ะ
ๆน้องอะไรนะมันซื้อให้ ที่มันพาคนไข้โตโยต้ามา
พี่ไม่ พี่ออนชื่อออนไหมที่มาจากที่กล้วยสองอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ชื่ออะไรวะ
ปกติแล้วอีอ้วนมันตื่นกี่โมงเนี่ย มันหยุด
มันไม่ตื่นหรอก
หรอ
อืม
ตายแล้ว
นู่นบ่าย
มันนอนกลางวันแล้วก็มันก็ดูหนังกลางคืน
อืม ใช่
เมื่อวาน
รู้เลยพฤติกรรมมันอ่ะ
เมื่อคืน
กลางคืนมันไม่นอนหรอกมันมานอนกลางวันตอนติดโควิดเหมือนกันมีแต่พี่อ่ะตื่นแต่เช้าลุกขึ้นมาต้มกาแฟกินกลางคืนอ่ะพี่นอน
ใช่พี่พาย ตอนตีหนึ่งตีสองหนูลงหนูพอจากคนไข้ไอซียูเสร็จใช่ไหมคะหนูก็ลงมาตีหนึ่งตีสองหนูก็นอนไม่หลับหนูก็เลยทักนางไปนางก็บอกว่าเฮ้ยฉันกำลังดูหนังอยู่นางบอกแบบนี้
อืม
แล้ว นางก็บอกนางก็ถ่ายรูปพี่แพรรี่แล้วนางก็บอกว่าเนี่ยพี่แพรหลับแล้วฉันยังไม่หลับหรอ <laughs> แล้วนางบอกว่า
หลับ
พอตอนเช้าพี่ตื่นนางค่อยหลับหนู
พี่อะนอนกลางคืน อืม พี่จะมาก้องแก้งแล้วตั้งกับข้าวแล้วต้มกาแฟพี่ เช้าเช้า อาบน้ำดูหนังกลางวันทีนี้พี่อ่ะ
อืม
แม่น่ะนอน
สลับกัน
อืม
เนี่ยป่านนี้มันก็ยังไม่อ่านไลน์หนูคือแบบ
มันนอนหนูจะทำอะไรล่ะ
เมื่อคืนยายเนเน่บอกว่านางมาหา
ข้าวยัง
ยัง
ของกินแหละตีหนึ่งตีสองน่ะแม่
ดึกดึกดื่นดื่นแต่ว่า
อ่าใช่
มันไม่โทรถึงหนูเนาะ
น้ำไม่อิ่มอ่ะเอาข้าวมาให้อีกหน่อย
ใช่พี่ไพ
หมดนี้ข้าวเย็นไม่ต้องกินแล้วนะโอเค
กินอีกสิ <laughs> อันนี้เขาก็เข้าเช้าก็เข้าเช้าเข้าเที่ยงก็เที่ยงเย็นก็เย็น
ไม่ให้เขาไม่ได้กิน
พี่แชมป์ลดหุ่นเหรอคะ
ไว้ พี่แชมป์กินขนมหวานนี่นะลดหุ่น
โอ้นางขนมหวานนี่ยิ่งอ้วนกว่าเพื่อน
ใช้พลังงานเยอะ
อืม
นะ ฮัลโหล ก็นิดหน่อยค่ะ ได้ค่ะ จ้า จ้า อืม จ้า
เกลี้ยง บาย